อิงฟ้า รับเงิน1 ล้าน ขอบคุณแฟนๆที่เอ็นดู ตื้นตัน ครบรอบ1 ปี อำลาตำแหน่ง ถึงเวลาอำลาตำแหน่ง วันที่ 29 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 66 ครบรอบ 1 ปี ระหว่างดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 สำหรับอิงฟ้า วราหะ โพสต์ความในใจ ได้รับความรัก การ support จากทุกด้อม ทำเอาเจ้าตัวซาบซึ้งใจ หลังได้มอบมุ้งให้กับ อุ้ม ทวีพร มิสแกรนด์ชุมพร มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 โดย อิงฟ้า เผยว่า วันนี้แล้วสินะ 29 เมษายนวันเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน ตำแหน่งคืนสู่รุ่นใหม่ ส่วนเรากลับคืนสู่ตำนาน อิงฟ้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 โดยบรรยากาศของเมื่อวานมานี้ มีแฟนคลับของอิงฟ้ามารอเจอเป็นจำนวนมาก ทั้งยังได้มอบเงินเป็นจำนวนกว่า 1 ล้านให้กับอิงฟ้า ทำเอาเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความขอบคุณแฟนคลับที่รักกัน งานนี้อิงฟ้าเล่าความประทับใจในวันอำลาตำแหน่งในครั้งนี้ว่า ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราเจอกัน ขอบคุณมิตรภาพที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นหัวใจเสมอ และมันไม่เคยน้อยลงมีแต่ครอบครัวที่ใหญ่มากๆขึ้นในทุกๆวัน ขอบคุณที่รักและเอ็นดูผู้หญิงคนนี้โดยไม่ต้องตามหาเหตุผล ไม่ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดไปแต่จะขอให้พวกคุณ หรือพวกแกมีความสุขและพลังบวกเยอะๆหันมาเมื่อไหร่ก็เราเสมอ ขอบคุณของขวัญ เงิน ทอง ที่ร่วมกัน donate มาให้เป็นของขวัญอำลาตำแหน่ง หรือครบรอบ1 ปี รักมากๆและขอบคุณจากหัวใจจริงๆ จะทำให้พวกแกภูมิใจให้ได้มากที่สุดนะ